สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องพระบ้านๆนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ เหมือนเดิมเลย ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็ส่งฟรีให้ทุกรายการเลยนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 94 นะคะ วันนี้ก็มีพระบ้านๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆ 1 ชุดใหญ่ๆเลยนะคะ มีพระบ้านๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆ 1 ชุดใหญ่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ เอาเป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จรายการที่ 1 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 250 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 2 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ องค์ละ 250 บาทเหมือนกันเลยนะคะ องค์ละ 250 บาทเหมือนกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ ต่อไปรายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 3 นะคะ ชอบใจองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะคะ จดหมายเลขไว้ได้เลยนะคะ รายการที่ 4 นะคะ เป็นเนื้อสีเขียวนะคะ เป็นเนื้อสีเขียวแบบนี้นะคะพี่ รายการที่ 4 นะคะ องค์ละ 250 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 5 นะคะ เป็นพระสมเด็จรายการที่ 5 นะคะ น้องค่อยๆส่องให้ดูนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 5 นะคะ องค์ละ 250 บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ มีเก็บปลายทางนะคะพี่ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่ 5 นะคะ ต่อไปองค์ที่ 6 นะคะ องค์ที่ 6 นะคะ องค์นี้ ด้านหลังเป็นพญาครุฑนะคะ องค์ที่7นะคะ องค์ที่8นะคะ บางรายการอาจจะเคยดูเคยเห็นกันบ้างแล้วนะคะสำหรับ ใน วิดีโอของน้องนะคะ องค์ที่9นะคะ ให้ภาพอธิบายเลยนะคะพี่ให้เป็นคลิปอธิบายเลยนะคะ เพราะว่าบางอันก็อธิบายถูกๆผิดๆนะคะก็เนี่ยให้ความชัดเจนของ ภาพวิดีโออธิบายพี่ๆเลยนะ เป็นพระสมเด็จอยู่นะคะประมาณ20กว่ารายการนิดๆ รายการที่10นะคะ องค์นี้เหมือนมีรูปร่างหน้าตานะพี่องค์นี้นะคะรายการที่10นะ รายการที่11นะคะ รายการที่12นะคะ ด้านหลังมีคำว่าเฮงนะคะ รายการที่12นะ รายการที่13นะคะ สมเด็จไกเซอร์นะ รายการที่14นะคะ ส่องพระให้ชมนะพี่เน้นส่องพระให้ชมก่อนนะ รายการที่15นะคะพี่ แบบนี้เลยองค์นี้จะเป็นสีผิวออกเหลืองๆนะด้านหลัง รายการที่16นะคะ พระสมเด็จนี่ก็มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายพิมพ์นะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ รายการที่17นะคะ รายการที่18นะคะ อันนี้เป็นพระเกศชัยโยนะคะ ผิวองค์นี้บอกเลยว่าสวยนะคะ ผิวองค์นี้บอกเลยว่าสวยนะพี่นะ องค์นี้นะคะ รายการที่18นะคะ ต่อไปรายการที่19นะ รายการที่19นะคะ รายการที่20นะคะ องค์นี้เห็นรูปร่างหน้าตามาแต่ไกลเลยนะคะ รายการที่21นะคะ เป็นปกโพนะคะ รายการที่22นะคะ รายการที่23นะคะ รายการที่24ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะพี่ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ รายการที่25เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้ว่าส่องกลับด้านหรือเปล่า แต่เป็นพระเก่าเลยนะ องค์นี้เก่าแบบ ทั้งเก่าทั้งมองไม่ค่อยเห็นนะ แต่ก็พี่ๆน่าจะรู้นะคะว่าเป็นพระอะไรนะ เหมือนพระอะไรนะ อะไรสัตวรรษสักอย่างนึงนะ รายการที่25นะคะ 250 บาทนะคะ องค์นี้รายการที่26นะคะ รายการที่27นะคะหลวงพ่อไปนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปนะคะพี่ รายการที่28นะคะ เช้านี้ก็จะเงียบๆหน่อยนะพี่นะ เช้านี้ก็จะเงียบๆหน่อยนะคะไม่มีเสียงอะไรเลยแม้แต่เสียงแม่ค้าจะบรรยาย นะคะพี่องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่18นะคะ มาต่อกันนะคะ ต่อไปจะเป็นพระบ้านๆแล้วนะพี่18แล้วนะ รายการที่19นะคะเป็นหลวงพ่อปานนะคะนั่งอยู่บนปลาแบบนี้เลยนะคะ เป็นหลวงพ่อปานนั่งอยู่บนปลาแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่19นะคะเป็นรายการที่19นะคะด้านหลังมีฝังตะกรุดมานะคะด้านหลังมีรอยฝังตะกรุดมานูนๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่19นะคะองค์ละ250บาทนะคะ ต่อไปรายการที่20นะคะ รายการที่20นะคะองค์นี้ก็เป็น หลวงพ่อปานนะคะอันนี้จะนั่งอยู่บนเม่นนะคะน่าจะเป็นเม่นนะคะมีรอยขนๆแบบนี้นะแล้วก็มีรอยฝังตะกรุดมาแบบนี้นะคะเนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะองค์นี้เนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะดูให้ชอบใจถูกใจกันเหมือนเดิมนะคะรายการที่20นะคะ ต่อไปรายการที่21นะคะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่แบบนี้นะคะใส่กรอบมาแบบนี้เลยนะคะเนื้อนี้บอกเลยว่าเก่าสวยมากเลยนะคะองค์นี้นะคะน้องเปิดราคาแบ่งปันที่250บาทนะคะ รายการที่31นะคะ รายการที่31นะคะบางทีตอนแรกหนูนับมาเนี่ยนับมาผิดเลยตลอดเลยนะพี่นะ ต้องแจ้งแบบนี้นะคะเดี๋ยวลองคุยกันก่อนนะลองบอกน้องได้นะหนูไม่มั่นใจว่าหนูไปนับผิดตรงไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นรายการที่31แล้วนะคะต่อไปรายการที่32นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะที่ระลึกปี24778หรือเปล่านะคะก็รางๆไปแล้วนะคะพี่แบบเก่าๆแบบนี้นะคะองค์นี้น้องเปิดแบ่งปันที่250บาทนะคะหลวงพ่อไปองค์นี้นะคะ ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ รายการที่ 33 เป็นเหรียญหล่อนะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ อันนี้จะมีชื่อหลวงพ่อมาแบบนี้นะ แต่มองไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชัดเจนนะคะ เอาเป็นว่าพี่ๆที่รู้ละกันนะ องค์นี้นะคะน้องเปิดแบ่งปันที่ 250 บาทนะคะ รายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินแบบนี้เลยนะคะ เนื้อมันๆวาวๆสวยๆแบบนี้เลย อันนี้เป็นใต้ฐานนะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่ 250 บาทนะคะ รายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะคะ องค์นี้จะใหม่นิดนึงนะพี่ องค์นี้จะใหม่นิดนึงนะคะ ไปพอดีได้เหมาบ้านๆมานะ มีต่อโค้ดใต้ฐาน 15 แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้มีต่อโค้ดใต้ฐาน 15 มานะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ องค์ที่ 35 นะคะ องค์ละ 250 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ รายการที่ 36 เอาเป็นหลวงปู่ทวดละกันนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดองค์นี้ละกันนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ องค์นี้ด้านแก้มเนี่ยจะมีความเก่าความกุมาเป็นคราบแบบนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นต่อโค้ดหมู8ตัวนะคะ องค์นี้นะ องค์นี้ต่อโค้ดหมู8ตัวนะคะ รายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะคะ แบบนี้เลยนะ เป็นเหรียญหันข้างแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะคะ องค์นี้นะคะ องค์ที่ 37 นะคะ ราคา 250 บาทนะคะ ต่อไปรายการ 38 นะคะ องค์นี้เป็นของหลวงพ่อหวันนะคะ องค์นี้เป็นของหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนนะคะ เป็นหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนนะคะ พี่ เป็นพระ น้องไม่มั่นใจนะ เป็นเหมือนพระกิ่งนะคะ เป็นเหมือนพระกิ่งนะคะ เป็นพระกิ่งเนื้อผงสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่ 250 บาทนะคะ รายการที่ 38 นะคะ ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ เอาเป็นองค์นี้แล้วกันนะคะ น่าจะเป็นหลวงพ่อเพชรนะคะพี่ องค์นี้น่าจะเป็นหลวงพ่อเพชรนะคะ มีคราบสีขาวๆนะคะ แบบนี้เลย ทั้งองค์เลยนะพี่นะ เป็นคราบขาวๆแบบนี้นะคะ เป็นคราบขาวๆแบบนี้นะ เป็นคราบความเก่านะคะ น่าจะเป็นเหมือนแบบ เป็นไข้เป็นอะไรแบบไงอะแบบ เป็นเนี่ยเป็นคราบขาวๆอย่างเงี้ย องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 39 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 39 นะ องค์ละ 250 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ เป็นหลวงพ่อแช่มนะคะ เป็นหลวงพ่อแช่มนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่มนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 40นะคะ องค์นี้รายการที่40นะคะ ต่อไปรายการที่41นะคะ เป็นรูปหล่อองค์นี้ก็เป็นหลวงพ่อแช่มเหมือนกันนะคะ น่าจะเป็นคนละปีกันนะคะ น่าจะเป็นคนละปีคนละรุ่นนะคะ วัดฉลองนะพี่นะ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะ เป็นรูปหล่อท่านนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่41นะคะ รายการที่41นะคะ องค์ละ250บาทนะคะ ต่อไปรายการที่42นะคะ เป็นพระพุทธชินราชอินโดนะคะ เป็นพระพุทธชินราชอินโดแบบนี้เลยนะคะ พี่องค์นี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่250บาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่250บาทนะคะ พระพุทธชินราชอินโดนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่42นะคะ ต่อไปรายการที่43นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมหน้าตาแบบนี้นะคะ ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ เหรียญองค์นี้นะคะ องค์ละ250บาทนะคะ หลวงพ่อเดิมเนื้ออัปปาก้านะ ต่อไปรายการที่44นะคะ รายการที่44นะคะ เป็นพระหันข้ามแบบนี้เลยนะคะ เป็นหลวงพ่อกันนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะคะพี่ เหรียญกลมแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะคะ องค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่250บาทนะคะ รายการที่44นะคะ ต่อไปรายการที่45นะคะเป็นหลวงพ่อปานนะคะ เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่แบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะ เปิดที่250บาทเหมือนกันนะคะ เป็นรายการที่45นะคะ รายการที่45นะคะ ต่อไปรายการที่46นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินเนื้อแดงๆแบบนี้เลยนะพี่ เป็นเนื้อแดงๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ไม่น่าใช่เนื้อโลหะนะพี่ ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะ เพราะว่าน้องจับแล้วเขามีน้ำหนักเบามืออยู่นะคะ จับแล้วมีน้ำหนักเบามืออยู่นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่46นะคะ ต่อไปรายการที่47นะคะ เป็นพระพุทธชินราชเหมือนกันนะคะ เป็นพระพุทธชินราชเหมือนกันนะคะ น่าจะคนละปีคนละพศกับองค์เมื่อกี้นะ ด้านใต้ฐานมีรอยปั๊มตามา2ตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นพระพุทธชินราชสองหน้านะ เป็นพระสองหน้าแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระสองหน้าแบบนี้เลยนะคะพี่ องค์นี้นะราคา250บาทนะคะ องค์นี้ราคา250บาทนะคะ เป็นองค์ที่47นะคะ ต่อไปองค์ที่48นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เล็กนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดพิมพ์เล็กหลังหนังสือแบบนี้เลยนะคะ เป็นหลังหนังสือแบบนี้เลยนะคะ เป็นพิมพ์เล็กนะพี่นะ เขียนว่ารุ่นหนึ่งนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่48นะคะ ต่อไปรายการที่49นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อชานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อชานะคะ จังหวัดชัยนาทนะพี่นะ จังหวัดชัยนาทนะคะ หลวงพ่อปา หลวงพ่อปานะคะ หลวงพ่อปา องค์นี้นะคะ250บาทนะคะ 49นะ ต่อไปรายการที่50นะคะ เป็นหลวง พ่อใหญ่นะหลวงพ่อใหญ่บางกระทิงอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ ต้องบอกแบบนี้เลย พยายามจำชื่อพระมาให้ได้นะคะพี่ พยายามจำชื่อพระมาให้ได้นะคะ แค่ท่องตัวเลขก็ยังหลงแล้วอะพี่ แค่ท่องตัวเลขก็ยังหลงแล้วนะ องค์นี้เป็นรายการที่50นะคะ เป็นรายการที่50นะคะ ต่อไปเป็นเหรียญกลมนะคะ เป็นเหรียญกลมนะคะ รายการที่51นะคะ เป็นเหรียญกลมรายการที่51นะคะ พระอาจารย์ชอบนะคะ พระอาจารย์ชอบนะคะ องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่250บาทเหมือนเดิมเลยนะ น้องเปิดที่250บาทเหมือนเดิมเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่51นะคะ ต่อไปเป็นองค์นี้นะคะ รายการที่52นะคะ เป็นเนื้อเก่าเนื้อกุเนื้ออะไร เนื้อเหมือนเนื้อดินเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่ ลองดูลองชมกันนะ ลองดูลองชมกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่250บาทนะคะ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะคะ แจ้งหมายเลขให้น้องได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่52นะ ต่อไปองค์ที่53นะคะ องค์ที่53นะคะ เป็นพระเหมือนพระหูยานก็เหมือนนะคะพี่ลองดูลองชมน้องส่องให้ดูให้ชมกันนะคะเป็นพระทรงแบบนี้นะคะพี่เป็นพระทรงแบบนี้นะ ลองส่องลองดูลองชมไปด้วยกันเลยนะคะพี่ องค์นี้เป็นรายการที่53นะคะ องค์ละ250บาทนะคะ ต่อไปรายการที่54นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เนื้อผิวออกสีอมเหลืองๆแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อผิวสีอมเหลืองๆแบบนี้นะคะ องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันที่250บาทราคาเดิมเลยนะ ราคาเดิมเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่54นะคะ ต่อไปรายการที่55นะคะ เอาเป็นองค์นี้ละกัน เอาเป็นองค์นี้ละกัน อันนี้เหมือนเป็นตะกรุดนะ เหมือนเป็นตะกรุดนะคะ สวยๆแบบนี้มีตะกรุด5ดอกนะ มีตะกรุด5ดอกนะคะ องค์นี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่250บาทเหมือนกันนะคะ รายการที่55นะ ต่อไปรายการที่56นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พิมพ์สีดำแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อสีดำแบบนี้นะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ องค์นี้นะน้องเปิดแบ่งปันที่250บาทนะคะ องค์นี้รายการที่56นะคะ ต่อไปรายการที่57นะคะ รายการที่57นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ อันนี้เป็นด้านใต้ฐานนะคะ มีต่อโค้ดมา2ตัวนะคะพี่ มีต่อโค้ดมา2ตัวแบบนี้เลยนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ มีคราบกุเก่าแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่57นะคะ องค์ละ250บาทนะคะ ต่อไปรายการที่58นะคะ เป็นหลวงพ่อเพชรนะคะ เป็นหลวงพ่อเพชรหน้าสวยๆแบบนี้เลย หน้าท่านสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อเพชรนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่250บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่59นะคะ เป็นเหรียญแปดเหลี่ยมนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดเหรียญแปดเหลี่ยมแบบนี้นะคะ องค์นี้แบบคลาสสิกเก่าๆเลยนะ ด้านหลังเป็นเขียนว่าประเทศไทยนะคะ หลวงปู่ทวดแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเปิดแบ่งปันอยู่ที่250บาทนะคะ เป็นรายการที่59นะคะ ต่อไปเป็นองค์นี้นะคะ รายการที่60นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อทองเหลืองแบบนี้เลยนะคะ เนื้อทองเหลืองเก่าๆแบบนี้เลยนะ ด้านหลังเป็นหนังสือแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นหนังสือแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยเนื้อทองเหลืององค์นี้สวยมากเลยนะคะ พี่เนื้อสีเหลืองอร่ามสวยงามมาก อาจจะมีความเก่านิดนึง แต่ก็สวยอยู่นะคะ องค์นี้รายการที่60นะคะ องค์ละ250บาทนะคะ ต่อไปรายการที่61นะคะ รายการที่61นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มหาเนียมนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ พี่เป็นยันแบบนี้นะคะ ลองดูลองชมนะคะ องค์นี้อยู่จังหวัดภูเก็ตนะคะ องค์นี้อยู่จังหวัดภูเก็ตนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่61นะคะ ต่อไปรายการที่62นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ นั่งอยู่บนช้างเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่250บาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่250บาทนะคะ มีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่63นะคะ รายการที่63นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่63นะคะ ต่อไปรายการที่64นะคะ เป็นนางพญานะคะ เนื้อผิวเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันนะคะ บอกเลยว่าพิมพ์เล็กแต่เนื้อสวยมากเลยนะคะ องค์นี้นะ รายการที่64นะคะ ต่อไปรายการที่65นะคะ องค์นี้เป็นเนื้อเก่าๆกุๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อสีเขียวนะ มีคราบสีออกแบบว่าสีเก่าๆมานะ เป็นนางพญาพิมพ์สองหน้านะ เป็นนางพญาพิมพ์สองหน้านะคะ แบบนี้เลยสวยๆเลยนะคะ พี่สวยๆเลยนะคะ พี่องค์นี้นะรายการที่65นะคะ ต่อไปรายการที่66นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ เป็นพระคุณแผนธรรมดาแบบนี้เลยนะคะ รายการที่66นะคะ องค์ละ250บาทนะ องค์ละ250บาทนะคะ น้องมีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ พี่น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่66นะคะ ต่อไปรายการที่67นะคะ เป็นพระลีลาย่องแบบนี้นะคะ เป็นพระลีลาย่องทรงขนุนแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ250บาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่250บาทนะคะ เป็นรายการที่67นะคะ ต่อไปรายการที่68นะคะ เป็นทรงใกล้เคียงกันเลยนะคะ แต่เขาจะย่อกันคนละข้างนะคะ เขาจะย่อกันคนละข้างนะคะ เป็นนางพญาแบบนี้เลยนะ น้องเปิดแบ่งปันที่250บาทนะคะ เป็นรายการที่68นะคะ ต่อไปรายการที่ 69 นะคะ เป็นเหรียญเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดพิมพ์สวยๆแบบนี้เลยนะพี่พิมพ์สวยๆนั่งบนดอกบัว เห็นกลีบดอกบัวสวยๆแบบนี้เลยหน้าหลวงพ่อคมๆจมูกร้อยแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะ250 บาทนะคะ เป็นรายการที่ 69 นะคะ ต่อไปรายการที่ 70 นะคะ เอาเป็นว่าองค์นี้จะเป็นรายการสุดท้ายของ EP นี้แล้วนะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อมุมนะคะ เป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อมุมนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ อายุวัฒนมงคล 89 ปีนะคะ อยู่จังหวัดศรีสะเกษอันนี้ ศรีสะเกษ ศรีสะเกษนะคะ อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ องค์นี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ 250 บาทนะคะ เป็นหลวงพ่อมุมนะพี่นะ เป็นหลวงพ่อมุมนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ 70 นะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องด้วยนะคะ จะได้หาพระดีๆ หาพระบ้านๆนะคะ มีกำลังใจนะพี่นะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ สวัสดีค่ะ